ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok fantasy นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงทีมหญิงล้วนนี่คนถามมาพี่หมีครับทีมหญิงล้วนตอนนี้คือ จัดแบบไหนเทพใช่ไหมครับ โจโฉ SP กับโจโฉวันนี้มาแล้วตามที่หมีบอกเลยโจโฉ SP กับจูล่ง SP เราเปิดตัวไหนดีกว่าเดี๋ยวไปบอกทีมให้เขาเล่นกันให้ดูด้วยนะครับจำนวนครั้งในการต่อสู้ SP ไม่รีนะครับ ดองได้เลยก็เนี่ย สรุปตอนแรกที่ว่ารีมันไม่รีนะเห็นไหมอันนี้หมีเปิดทิ้งไว้44จำได้เลย สรุปคือไม่รีครับ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติหมีจะไปเปิดเตียวหุยกับกวนอู SP ใช่ไหมในอนาคตก็เท่าว่าหมีอาจจะเปิดเล่นก็ได้เอาให้เหลือเอ้ยไม่เปิดเล่นดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเรามาเปิดตอนที่เดี๋ยวโจโฉออกใช่ไหม หมีคิดว่าดองแบบนี้ไปเลยก็ได้ครับแล้วก็เก็บตั๋วเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถดองได้เลยทุกซีรีส์เนี่ย นี่โอ้โหอุปราชโจโฉอย่างตึงเลยอย่างเท่เลยนะวีรบุรุษโจโฉกันเลยทีเดียว เราสามารถเข้าไปซื้อได้ครับสัปดาห์ตู้หนึ่งเนี่ยก็คือ20ตั๋วแล้วก็พยายามเก็บเนื้อเรื่องพยายามอะไรก็ดองได้แน่ๆวีคหนึ่ง50ตั๋วต้องได้อะต้องเข้านะครับโอ้ถ้าเป็นหมีพี่ปีเปิดจูล่งต่อเลยเอาให้จบไปเลยตัวหนึ่งดีกว่าวะอันนี้ถ้าเป็นหมีนะสมมติถ้าเพื่อนๆที่จูล่ง3ดาวแล้วเนี่ยก็สามารถอัดให้5ดาวไปเลยครับเพราะว่าจะได้บวก ability 5ดาวมันแรงกว่าเดิมเยอะเลยนะมันได้ค่าเพนค่าเจาะเยอะกว่าเดิมเลยครับ โจโฉเก่งยังไงบ้างโจโฉมันเป็นตัว buff อ่ะก็แล้วแต่คนอ่ะถ้าเกิดเล่นวุยก็น่าเล่นนะ นี่ ชั่ว <laughs> โอ้โหชื่อเท้าชั่วร้ายมีชัยชิบหายแล้ว สร้าง damage ทั้งหมดนะครับมอบ ยิ่งใหญ่ มันเอาง่ายๆตัวโจโฉมันคือ buff damage ครับ buff เกาะแล้วก็ลดเกาะฝั่งตรงข้ามก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาจริงมันไปเล่นได้ทุกก๊กเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีกุยแกครับกุยแกนี่คือคนสนิทของโจโฉนะครับในประวัติศาสตร์แต่กุยแกเป็นที่ปรึกษาของโจโฉทุกสงคราม ไม่มีสงครามไหนที่โจโฉไม่ชนะถ้าไม่มีกุยแกเป็นที่ปรึกษาไอ้ที่เขาบอกว่าอะไรนะสงครามที่โดนจิวยี่เผาเรือไอ้หมื่นทัพเรือนั่นน่ะชื่อสงครามเลยมีลืมแล้วขออภัยนะ ตอนนั้นกุยแกตายไปแล้วครับพี่อยู่ถ้าเกิดกุยแกอยู่โจโฉก็ไม่น่าแพ้หรอกเอาตามความเป็นจริงอะแต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าช่วงตอนนั้นจิวยี่ไม่สามารถเผาทัพโจโฉได้ไม่เกิด3ก๊กครับก็จะจบเลย1ก๊กกุยก็น่าจะพิชิตศึกเลย ไม่น่ามีใครหยุดแล้วเพราะว่าโอ้โหตอนนั้นโจโฉมีเป็นกับไพร่พลเป็นล้านๆอะ ก๊กซุนกวนตอนรู้สึกมากสุดก็แค่แสนสองแสนโอ้โหเล่าปี่จกตอนนั้นนี่คือแบบอนาถมากหมื่นสองหมื่นเลยมั้ง ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าขาดตัว sup อยากได้ buff ก็เปิด แต่ว่าหมีว่ามันไม่ค่อย คือมันเก่งนะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบว่า OP แบบ10คะแนนจริงๆอ่ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันชอบก็ท่านอุปราชโจโฉสามารถจัดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่จูล่ง3ดาวก็ <laughs> หมีแนะนำว่าเปิดให้ max ไปเลยก็ได้นะ หรือว่าจะไปซื้อเศษทุกสัปดาห์ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆเลยรอได้ก็รอ ไม่รอก็เปิด เปิดเร็วก็เก่งเร็ว ก็ไปแบกนี้ดีกว่าถูกไหมถ้าเล่นโจ๊กเนี่ยเล่นจูล่งยาวเลยครับ ต่อให้กวนอูเตียวหุยมา ถ้าจูล่งเพื่อนๆ5ดาวก็ยังได้เล่นต่อไม่มีปัญหา แต่ตอนนั้นกวนอูจะเก่งกว่าแล้วนะ อันนี้พูดจริงเตียวหุยก็เก่งกว่า แต่ต้องเป็นเตียวหุยกวนอู SP นะครับ ถ้า SR ก็SSR มันเก่งนะ แต่มันมีปัญหาหนึ่งมันต้องลง3พี่น้องเลยไง พอมันไม่มี buff มันก็ไม่ค่อยเก่งเนี่ยแหละ นั่นแหละปัญหานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูทีมแล้วกันเนาะ ขออนุญาตพาไปดูทีมแล้วกันนะครับ
私は長い間
เห็นคนจีนใช้คามิวกันส่วนใหญ่เอามาแทนเซย่าโอดินด้วย
どんなプレイについて勉強してきたが、
คามิวเป็นตัวละครที่ปั้นง่าย7 ดาวแล้วมันแช่ดีครับ
やはりこれは不公平だ。
มันแช่ที 7วิ
私は一人の人間として生まれたのに、
แช่ทีนี่คือแบบมีก็ถึงบอกไงบอกว่าจริงๆเราไม่ต้องไปเล่นตัว limited ก็ได้ครับคามิวนี่คือตัวจี๊ดสุดๆเลยมีถึงบ้านแล้วก็ปั้นง่าย
男か女か神の決めたことだ。なぜこのような基準で
อันนี้เซนเซย่านะขออภัยเพื่อนๆเพื่อนๆบอกว่ามาอะไรคามงคามิววะ
だから私は。
มันยังไงฮือ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูนะครับ ถ้าเรามีดู top save ตอนนี้ก็ไม่มีใครใช้โจโฉเพราะว่าทีมดั้งเดิมตอนนี้คือมันเก่งอยู่แล้วครับ เนี่ยคนนี้ยังใช้โจโฉ SR อยู่เลย เขาก็ไม่ปั้น เอ้ยมีนี่หว่านี่ โอเค เฮ้ย เอ้ย นี่แหละ ทีมนี้แหละ standard เลยครับ เนี่ยแหละ ทีมของวีที่แกร่งที่สุดนะครับ แสดงว่าพี่คนนี้เขาน่าจะแบบสาวกวีนะครับ โอหวังอี้พร้อมเลย นี่ทีมวีครับ เดี๋ยวมีวิธีไปดูได้ดีกว่านี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไปนึงนะ เดี๋ยวมีไปดูตรงนั้นจะดีกว่า มันกดตรงไหนวะ <laughs> หลายเกมนะขออภัย หลายเกมก็จะแบบอย่างเงี้ยแหละ ใครมาตีกูไม่รู้ มีไม่ได้มากดตีมานานแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีกดตรงไหนวะ อ๋อ อันดับตรงนี้ โอเค นี่ อันดับ2นะ นี่ เนี่ยแหละครับ ทีมวีเลยครับ ที่เก่ง OP ฝุดๆเลย ก็ถ้าเป็นตอนนี้ก็โจโฉ NR วีรบุรุษโจโฉ โหเขาอัด5ดาวกันเลยว่ะ เอาเรื่องจัดๆเลยว่ะ แล้วก็โจผีที่ออกตู้ไปแล้ว ออกตู้ไปแล้วเนาะ แล้วก็หว่างอี้เก่งครับ แล้วก็จูล่งสายฟ้าก็ คือจูล่งมันเล่นได้ทุกทีมไง คือมันแค่ใส่ซับหงเบ้งมันก็คือยิงท่าไม้ตายได้เลยยังไงมันก็ดีแล้วนี่มัน5ดาวมันแรงครับ แล้วก็โซยโบกิออกมาฮิวก็เนี่ยแหละทีมของวีที่ใครอยากจะจัดนะครับ เขาสามารถเล่นยาวได้ อนาคตไปเปิดอะไรก็มีโจยอยโจสิทธิ์มาคู่กับโจผีแค่นี้จบแล้ว ทีม PVP เซฟนอกนะ ก็ลองคัดสรรดู โจสิทธิ์โจยอยมาก็อาจจะเอาหว่างอี้หรือไม่ก็จูล่งสายฟ้าออกก็ได้ครับ หรือว่าโจโฉ NR เลือกเอา แค่นี้แหละ แค่นี้ก็เก่งโคตรแล้ว แล้วก็ตัวแท้งจริงๆอีกตัวหนึ่งที่เก่งคือเขาทู ต้องเป็นเขาทูแดงนะ เขาทูตัว R เลยอะแต่มันปั้นได้นะครับ ถึงแดงได้ก็แค่นี้แหละ ใครจะเล่นทีมบุยก็สามารถจัดได้ครับ ท่านอุปราชโจโฉข่าวข่าว หมีชอบเลยเวลาเล่น Dynasty Warrior อะ จะเรียกโจโฉข่าวข่าว เล่าปี่ก็ลูเบใช่ไหม <laughs> สาวก Dynasty นี่รู้เรื่องรู้เลยใช่ไหมประมาณนี้อ่ะต่อไปเป็นส่วนทีมหญิงนะครับ ทีมหญิงแกร่งเลยนะทีมหญิงแกร่งอันนี้คนถามมาเล่นนี่ทีมนี้เลยครับมีเห็นเขาจัดดีมากเลยนะนี่เลียงหลิงฉีหวังยวนจีไปอยู่ข้างหน้าเอี้ยนสีเอี้ยนสีมันถึกมากครับเพราะว่าเอี้ยนสีมันจะมี ability ทำให้ผู้หญิงอ่ะ ผู้ชายฝั่งตรงข้ามตีเราไม่ค่อยเข้าครับ คือเอาเรียกว่าหลงความงามผู้หญิงแล้วกันตีจูล่งนี่มือไม้อ่อนเลยเห็นสตรีงามไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ฮัวหมานนี่เป็นตัว key ของทีม สตรีเลยครับ คือมันออกตู้ไปแล้ว แต่ถ้าใครที่เก็บตอนนั้นก็คงเล่นได้เลยครับซุยบกีฮิวแรงโอ้โหทีมนี้ตายยากเพราะแม่งฮิว2เลยอะแล้วก็มายุนลูกทุกครั้งที่ตี ใครตีก็แล้วแต่มายุนลูกออกไปทิมครับ damage หลักของทีมนี้ก็น่าจะเป็นหัวหมาเลียงหลิงฉีแล้วก็มายุนลู่ อ่ะก็ประมาณนี้เผื่อใครเล่นอันนี้แหละมีว่า OP ฝุดๆเลย เอียนสี่นี่ถ้าเกิดตอนนี้มันเก่งเพราะว่ามันมีสมบัติของน้องแล้วครับเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆทำ max แล้วเนี่ยมันลดผู้ชายตีผู้หญิง <laughs> ฟังแปลกๆเนาะ ผู้ชายตีผู้หญิงอะ damage ลดลงอีกเยอะเลยครับปกติตัวนางมี passive ตรงนี้ก็มี passive เข้าไปยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ เซฟนอกก็มีคนเล่นเยอะครับทีมผู้หญิงมันเก่งนะก็ลองเล่นได้เผื่อใครแบบเบื่อแล้วตัวผู้ชายถือหอกโอ้ยจูล่งจูล่งโจโฉมีเขาหน้าเบื่อนี่มาเล่น waifu สาวๆ waifu ต้องทีมนี้เลยอย่างตึง และเป็นทีมที่น่าเล่นที่สุดนะเพราะว่าสาวๆมันน่ามองที่สุดนะครับประมาณนี้โอเค
世間では良い男は国を治め、世を平定し、
มีเรื่องอะไรไหมครับเนี่ยอ๋อตัว SP ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวหมีอาจจะเปิดจูล่ง5ดาวไปเลยครับเพราะว่าหมีก็ใช้ยาวอยู่แล้วไม่รู้ว่าถ้าหมีเปิดโจโฉหมีก็ไม่มีทีมใส่อยู่ดีครับ มันจำกัดแค่6นะ ก็ประมาณนี้แหละครับ อะไรหมีจะพูดแล้วนะโอ้โหอันนี้ อ๋อจำนวนครับขออภัยจดไว้จะลืมจำนวนเดี๋ยวหมีไล่ให้ฟังเลยนะตอนนี้หมี3ดาวไป4ดาวเห็นป่ะมันจะใช้อยู่ที่240เผื่อใครจะคำนวณเปิดนะครับ ก็ขออนุญาตไล่ไปเลยนะ1ดาวถึง2ดาวฟ้าใช้อยู่ที่160เศษครับแล้วก็3ดาวถึง4ดาว240แล้วก็5ดาว320เศษเผื่อใครจะคำนวณก็สามารถจัดได้นะครับหมีเปิดจูล่งเลยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวหาว่าหมีขี้โม้ เพราะว่าตู้โอ้โหตู้เตียหุยนี่มีเคยทำไทม์ไลน์ไปแล้วเพื่อนเราไปดูได้ประมาณตู้ที่6ต่อจากตู้โจโฉประมาณ4ตู้เตียวหุยอะ SP เก่งใครจะลองเปิดเตียวหุยก็ได้แต่ว่าหมีเปิดตอนนี้หมีก็เก่งเลยครับไปเลยครับจูล่งโอเค มาเลยโอ้โหเรียบร้อยเลด <laughs> เลดยังไงฮึ คือโอ้โหขอสักตัวหนึ่งได้ไหมเนี่ยว้าโอ้โห มันยังให้เศษครับอย่างน้อยนะคิดบวกไว้เพื่อนๆ เรื่องความเกลือเป็นเรื่องปกติ นี่เราสามารถไปเล่นเนื้อเรื่องของโจโฉได้นะเผื่อใครดองกะจะไม่เปิดใครเลยอ่ะผมอาจจะแบบเอ้ยไม่อยากเล่นจ๊กไม่อยากเล่นอุ้ยผมรอซูมา ESP ผมรอ อะไรนะไอ้หน้าหล่อมันชื่ออะไรนะจิวยี่จิวยี่ SP ใครเขาชอบอะไรก็ว่าไปแต่ว่าตัวที่ต้องเก็บจริงๆใช่ป่ะเอาแบบเก่งแบบ OP เลยก็มีหัวโต SP โคตรเก่งชุบได้ด้วยฮิวแรงโอสุดๆเตียวหุย กวนอูอันนี้เอาแบบตัวแบบไม่ทางตกเลยนะ ไม่มีอีกตัวหนึ่งหมีลืมชื่อของวีอ่ะอ๋อซูมา ESP แค่นี้แหละหลักๆเก่ง นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นนะครับแล้วก็เนี่ยที่หมีจะมาซื้อก็คือเนี่ยแหละ ซื้อตั๋วท่านอุปราชโจโฉซะหน่อยนึง มาเปิดจูลงไว้โจโฉพอไม่เปิดผมอ่ะโอ้โหแย่เลยอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับพอดีหมีสายฟรีสายเติมน้อยครับต้องงบทีละตัวนะ ไปเล่น <laughs> ไปเล่นแยกกันไม่ไหวครับโอ้โหนี่ rate มันเกลือหรือหมีมันเกลือวะเนี่ยเพื่อนๆเปิดตู้จูล่งเป็นไงกันบ้างเปิดตู้ SP วันนี้เป็นไงกันบ้างมาบอกกันหน่อยแล้ว โอ้โหไม่เด้งไม่จูล่งกูไม่ standard ไม่กระโดดขึ้นมาเลยว่ะเฮ้ย โอ้โห ผมนี่ปีนเลยเอ๊ะเดี๋ยวนะมันเหลือกี่โลแล้วเนี่ย โอ้เหลือ10 ครั้งเอ้ยของใครของมันนี่ว่ะเนี่ยเพื่อนๆเห็นป่ะเนี่ย44เห็นป่ะอันนี้ของจูล่ง10ของใครของมันนะ ของใครของมันว่ะ โหถ้าอย่างนี้หมีอยากจะได้จูล่ง SP 5 ดาวใช่ป่ะหมีคงต้องไปเล่นกิจกรรมเอาเป็นเปลี่ยนเป็นไอ้นี่หมดเลยว่ะถ้าอย่างนั้นอะ เนี่ยต้องไปเล่นเทศกาลอาจจะต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับถ้าอยากจะจูล่ง SP 5 ดาวอะ เดี๋ยวมาเรื่องนะมันตรงไหนวะนี่อาจจะต้องมีการแบบ เกมเปลี่ยนกันสักเล็กน้อยแล้วนะตอนนี้มีอยู่ชั้นอะไรวะ27จะ30แล้วเนี่ย อาจจะต้องเอาเป็นตัว SP แทนแล้วครับถ้าเกิดใครอยากจะได้จูล่งนะ ตอนแรกหมีไม่รู้ว่าจูล่งมันจะ rerun มาด้วยซ้ำนะเอาจริงๆอ่ะนึกว่าจะเป็นโจโฉเดี๋ยวเขาให้อย่างนี้หมีเอาจูล่งให้ max ไปก่อนเลยครับหมีขี้เกียจเติม นั่นแหละเอาแม่งเลยก่อนหมดกิจกรรมน่าจะได้สัก80ชั้นนะ <laughs> แบบเอาแบบสายฟรีนะอ่ะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเปิดเอาจูล่งเอาให้ได้เลย แล้วก็เพื่อนๆสามารถไปแลกจูล่งได้นะครับเนี่ยจากร้านมอได้นะครับสัปดาห์ละ20ใช้ค่าอารีนาฟรีเลย เอาไว้สุดสักตัวหนึ่งก่อนสุดท้ายอ้าวโจโฉมาแลกแล้วขอโทษครับโจโฉ โจโฉบอกข้ามผมไปได้ยังไงผมคือผู้นำของวุยเลยนะโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตไอ้นี่ก่อน นี่อุ้ย4 ดาวแล้วโอ้โหขาดคิวรู้เรื่องเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอมันรีสัปดาห์เดี๋ยวค่อยซื้อ <laughs> สายฟรีก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับจะไปเร่งไม่ได้ นั่นแหละอันนี้ใส่4 ดาวแล้วแล้วเดี๋ยวหมีอาจจะไปเปิดอีกสัก100 โลคิดว่าน่าจะได้จูล่งเอ้ยโอ้โหไม่น่าจะพอว่ะมัน ดาวที่5มันใช้320เศษครับหมีว่ายังต่ำ150 โลเอาแบบดวงดีๆเห็นว่า5ดาวมันจะได้ค่าเพนเจาะครับค่าเพนคือค่าเจาะก็คือแรงขึ้นนะเอาแบบง่ายๆเลย ถ้าเป้ามาโยโซนามังคุกมังกรขาวและคุกมังกรดำเอฟเฟกต์นี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 15% ก็คือ 30% ถ้าเกิดเป้าหมายไอเนี้ยนะ หาเดชนะจิตมังกรเอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มโหเอาง่ายๆนะถ้าได้5ดาวเนี่ยเราแทงไอ้พวกเกาะไอ้พวกถึกๆอะหวังยวนจีอะไรแบบนี้เจ็บแน่ๆนะ เพราะว่าพวกสาย defense ค่าเกาะมันจะเยอะครับพวกตัว damage ไม่ค่อยมากประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคครับประมาณนี้อ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ทำไกด์เรียวกับ Samkok fantasy ก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ โอ้โหเป็นไงวีรบุรุษโจโฉ ข่าว